ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะและตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำแบบประเมินนะคะ ทีนี้สมาชิกของเรานะคะก็จะมี น้องดรีมนะคะมีน้องซันแล้วก็มีน้องอัลฟานะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำแบบประเมินไปก่อนเพื่อนๆเลยนะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้เข้ามานะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้ ครูเฟื่องจะพาเด็กนะคะมาทำแบบประเมินนะคะ ในรายวิชาพื้นฐานสังคมศาสตร์นะคะ หน้านี้เลย พื้นฐานสังคมศาสตร์นะคะ ให้เด็กๆนะคะเปิดมาหน้านี้ได้เลยค่ะ หยิบแบบประเมินนะคะในรายวิชาพื้นฐานสังคมศาสตร์นะคะ ชุดนี้ขึ้นมาได้เลย ค่ะเจอหรือยังคะ ถ้าเกิดว่าเจอแล้วสำหรับหน้านี้นะคะ เดี๋ยวเขาต้องซูม เป็นจอภาพใหญ่ๆเด็กจะได้มองเห็นได้ชัดเจน ค่ะสำหรับหน้านี้นะคะคำสั่งนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะกากบาททับภาพที่ไม่ควรปฏิบัตินะคะและระบายสีให้สวยงาม นี่เลยเครื่องหมายกากบาทเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะและสำหรับข้อที่1นะคะมาดูรูปภาพในกรอบสี่เหลี่ยมที่1นะคะ สำหรับรูปภาพนี้นะคะ จะมีทั้งหมด2รูปภาพรูปที่1นะคะก็คือรูปนี้เลย จะมีรูปภาพเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนะคะ เขากำลัง รับประทานขนมใช่ไหมคะทานขนมอยู่แล้วทีนี้เด็กๆเห็นตรงพื้นไหมคะ ตรงพื้นตรงนี้นะคะเขาทิ้งขยะนะคะลงไปบนพื้นนะคะแล้วมืออีกข้างหนึ่งของเขานะคะก็กำลังทานขนมอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะแล้วพอเขา ฉีกถุงขนมเสร็จแล้วเขาก็ทิ้งลงตรงพื้นตรงนี้นะคะสำหรับรูปภาพนี้นะคะเป็นรูปภาพที่1มาดูรูปภาพที่2ที่อยู่ด้านข้างเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะเขารับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วเขาก็นำเศษกระดาษแล้วก็เศษถุงขนมนะคะที่เขารับประทานไม่ว่าจะเป็นกล่องนมขวดน้ำหรือว่าซองขนมถุงขนมนะคะ เขาก็จะนำมาทิ้งลงในถังขยะแบบนี้เลยช่วยกันเก็บมาทิ้งลงในถังขยะนะคะ สวัสดีครับไซมอนไซมอนหยิบ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับไซมอนหยิบแบบประเมินพื้นฐานสังคมศาสตร์ขึ้นมาได้เลยนะครับ ค่ะทีนี้นะคะ แล้วสองภาพนี้นะคะเด็กๆสังเกตดูสิคะเด็กๆคิดว่าภาพไหนที่เราไม่ควรปฏิบัติคะระหว่างภาพที่1ทิ้งขยะลงพื้นภาพที่2ทิ้งขยะลงในถังขยะเด็กๆคิดว่าภาพไหนที่เราไม่ควรปฏิบัติคะ แบบไหนไม่น่ารักเลยคะไม่ดีเลย ภาพไหนที่ไม่ควรปฏิบัติเด็กๆสามารถกากบาททับลงไปได้เลยนะคะ ภาพที่เขาทิ้งขยะลงพื้นใช่ไหมคะ ภาพที่เขาทิ้งขยะลงพื้นนะคะ ไม่ควรปฏิบัตินะคะเพราะฉะนั้นกากบาททับได้เลยค่ะ สำหรับข้อที่1นะคะ ภาพที่1เขาทิ้งขยะลงพื้นภาพที่2ทิ้งขยะลงในถังขยะระหว่างสองภาพนี้ภาพไหนที่ไม่ควรปฏิบัติกากบาททับลงไปได้เลย เครื่องหมายกากบาทแบบนี้นะคะ กากบาทใหญ่ๆเลยนะคะให้เต็มกรอบสี่เหลี่ยมเลย เด็กๆบางคนนะคะจะชอบกากบาท2อันนะคะกากบาทผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่งนะคะแบบนั้นไม่เอานะคะกากบาทแค่1อันก็พอ ใหญ่ๆเลยอันเดียวก็พอนะคะ ค่ะถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไปข้อที่2ข้อที่2ก็คือในกรอบสี่เหลี่ยมตรงหมายเลข2ตรงนี้นะคะ สำหรับกรอบสี่เหลี่ยมกรอบนี้นะคะ รูปภาพรูปนี้นะคะจะเป็นรูปภาพ เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนะคะ เขากำลัง รับประทานอาหารอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่านี้เขาจะรับประทานอาหารอยู่ ที่ โรงอาหารนะคะกำลังรับประทานอาหารอยู่นะคะแต่ว่าผู้หญิงคนนี้นะคะเขาทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาก็ยังไม่ได้ลุกออกไปนะคะเพราะว่ายังไม่ได้เก็บจานส่วนเด็กผู้ชายคนนี้พอทานกับข้าวเสร็จแล้วนะคะรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นก็ลุกขึ้นนะคะแล้วก็เดินนะคะออกไปสำหรับรูปนี้เขารับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่า ตรงโต๊ะของเขานะคะบริเวณที่เขารับประทานอาหารนะคะเศษอาหารนะคะเขาจะหล่นลงพื้นนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วเขาก็ลุกเดินจากไปเลยแล้วทีนี้มาดูภาพที่2ภาพที่2เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงคนนี้เหมือนเดิมเลยเขากำลังนั่งรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยนะคะ พอเขารับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเขาก็ ทำยังไงคะ เก็บเศษอาหารนะคะที่หล่นตรงพื้นนะคะ ใส่ไว้ในจานให้เรียบร้อยนะคะ เก็บกวาดทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วก็จะมี แม่บ้านนะคะ หรือว่าแม่ครัวหรือว่าอาจจะเป็นคุณครูนะคะ มาคอยช่วยเก็บจานนั่นเองนะคะ ซึ่งในการเก็บจานนะคะ บางครั้งนะคะ ถ้าเกิดว่าเด็กๆนะคะมาที่โรงเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้องอนุบาล1หรืออนุบาล2อนุบาล3คุณครูจะฝึกให้เด็กๆนะคะ ได้ลองเก็บด้วยตนเองนะคะ แต่ว่าน้องอนุบาล1ยังไม่ได้เก็บจานด้วยตนเองนะคะ แต่คุณครูจะให้เก็บแก้วน้ำด้วยตนเอง เพราะว่ากลัวจานนะคะ คว่ำแล้วก็เศษอาหารก็จะเลอะเทอะเต็มพื้น แต่ว่าเด็กๆจะต้อง ดูแลทำความสะอาดบริเวณตรงที่ตนเองนะคะ รับประทานอาหารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเศษอาหารบางคนนะคะไม่ทานผักและชอบเขี่ยผักแอบซ่อนไว้นะคะ ตรงใต้โต๊ะอย่างเงี้ยนะคะ คุณครูก็จะเดินไปตรวจดูนะคะ เพราะฉะนั้นเวลารับประทานอาหารเราพยายามรับประทานอาหารให้หมดจานนะคะ เพราะว่าสงสารชาวนากว่าเขาจะปลูกข้าวมาให้เราทานได้นะคะ เราต้องทานอาหารให้หมด แล้วพยายามอย่าให้กับข้าวนะคะ กระเด็นนะคะ หล่นออกจากจานหล่นตามพื้น ถ้าเกิดว่าเลอะเทอะเด็กๆก็เก็บให้เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับ2ภาพนี้นะคะ เด็กๆสังเกตดูนะคะว่า ระหว่างภาพที่1เด็กผู้ชายคนนี้ไม่ยอมเก็บเศษอาหารนะคะ ที่หล่นตรงโต๊ะแล้วก็โบกมือบายบายเพื่อนนะคะ แล้วก็เดินจากไปเลย แล้วภาพที่2เด็กผู้ชายคนนี้นะคะ ก่อนที่เขาจะลุกเดินออกไป เขาก็เก็บจานนะคะ เก็บเศษอาหารบริเวณโต๊ะของเขานะคะ ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก่อนที่เขาจะเดินออกไป เด็กๆคิดว่าภาพไหนที่ไม่ควรปฏิบัติคะ ระหว่างภาพที่1ไม่เก็บเศษอาหาร ภาพที่2เก็บเศษอาหารก่อนค่อยลุกเดินออกไปนะคะ ภาพไหนที่เราไม่ควรปฏิบัติ เด็กๆกากบาททับได้เลย สำหรับภาพไหนที่ไม่ควรปฏิบัติก็กากบาทได้เลยนะคะ ทีนี้มาดูภาพที่3ภาพต่อมา ตรงหมายเลข3ตรงนี้นะคะ ในกรอบสี่เหลี่ยมที่1นะคะ จะเป็นรูปภาพเด็กผู้ชาย2คนกำลังวิ่งเล่นกันนะคะ แล้วมีเด็กคนนึงกำลังผลักเพื่อนนะคะ ทีนี้มาดูภาพต่อมา เด็กผู้ชาย2คนเล่นด้วยกันอย่างระมัดระวังนะคะ เป็นเพื่อนกันนะคะ เราจะต้องเล่นด้วยกันไม่แกล้งเพื่อนนะคะ สำหรับภาพที่1กับภาพที่2ผลักเพื่อน ภาพที่1เด็กผู้ชายผลักเพื่อนภาพที่2เด็กผู้ชาย2คนเล่นด้วยกันนะคะ เล่นอย่างระมัดระวังนะคะ เป็นเพื่อนกันนะคะต้องเล่นด้วยกันนะคะเด็กๆคิดว่าภาพไหนที่ไม่ควรปฏิบัติคะ ระหว่างภาพที่1ผลักเพื่อน ภาพที่2เล่นด้วยกันอย่างระมัดระวัง ภาพไหนที่ไม่ควรปฏิบัติเด็กๆกากบาททับได้เลยค่ะ ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไป ข้อที่4นะคะ สำหรับข้อที่4นะคะ ตรงหมายเลข4ตรงนี้ มาดูในกรอบสี่เหลี่ยมที่1นะคะ เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนะคะกำลังนั่งทำงานนะคะหรือว่าทำแบบฝึกหัดของตนเองนั่นเองแล้วทีนี้ผู้หญิงเขากำลังวาดรูปนะคะแล้วก็ระบายสีส่วนเด็กผู้ชายนะคะก็ใช้ดินสอสีนะคะไปเขียนตรงกระดาษของเพื่อนนะคะ แบบนี้ดีไหมคะ แบบนี้ไม่ดีนะคะไม่น่ารักเลยมาดูภาพที่2ในขณะที่เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย2คนนี้นะคะกำลังวาดภาพนะคะระบายสีตามงานที่คุณครูให้ทำนะคะต่างคนต่างทำงานของตนเองนะคะมีกระดาษคนละ1แผ่นนะคะ ทำงานของตนเองแบบนี้ดีไหมคะ แบบนี้ดีนะคะเพราะฉะนั้นเด็กๆสังเกตดูสิคะว่า2รูปภาพนี้ภาพไหนที่ไม่ควรปฏิบัติคะระหว่างภาพที่1เด็กผู้หญิงกำลังวาดภาพระบายสีเด็กผู้ชายใช้ดินสอสีไปขีดบนกระดาษของเพื่อน ภาพที่2เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิง กำลัง นั่งทำงานนะคะวาดภาพระบายสีโดยการที่เขาก็ ทำงานนะคะของใครของมันนะคะไม่มีใครแกล้งใครนะคะทำงานของตนเองเด็กๆคิดว่า2ภาพนี้ภาพไหนที่ไม่ควรปฏิบัติคะ ภาพไหนที่ไม่ควรปฏิบัติสามารถกากบาททับได้เลย ระหว่างภาพที่1นะคะใช้ดินสอสีไปขีดหนังสือหรือว่าขีดบนกระดาษของเพื่อนภาพที่2ตั้งใจทำงานของตนเอง ภาพไหนที่ไม่ควรปฏิบัติ กากบาทได้เลยค่ะ ต่อมามาดูภาพต่อมา ภาพต่อมานะคะสำหรับข้อที่5ในกรอบสี่เหลี่ยมกรอบนี้นะคะ ระหว่างเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงนะคะสองคนนี้นะคะเขาวิ่งเล่นนะคะโดยการที่เขาขึ้นไปยืนตรงไหนคะเด็กๆขึ้นไปยืนตรงโต๊ะนักเรียนใช่ไหมคะโต๊ะเรียนหนังสือนะคะแบบนี้ได้ไหมคะ แบบนี้ไม่ได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเด็กๆนะคะตกลงมาอาจจะทำให้แขนขาหักได้นะคะหรือว่าอาจจะทำให้หัวแตกได้เลยเพราะฉะนั้นเด็กๆขึ้นไปวิ่งเล่นหรือว่าขึ้นไปกระโดดบนโต๊ะนักเรียนไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะทำให้เราเกิดอันตรายได้นะคะ มาดูภาพต่อมาในกรอบสี่เหลี่ยม สำหรับโต๊ะนักเรียนแล้วก็เก้าอี้นะคะเขาจะมีไว้สำหรับนั่งนะคะเรียนหนังสือเท่านั้นเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงคนนี้เขากำลังนั่งบนเก้าอี้นะคะแล้วก็กำลังจะนั่งเรียนหนังสือนั่นเองเก้าอี้มีไว้สำหรับนั่งส่วนโต๊ะมีไว้สำหรับวางหนังสือวางดินสอหรือว่าสีนะคะในการทำงานนะคะ ระหว่างภาพที่1กับภาพที่2เด็กๆคิดว่าภาพไหนที่เด็กไม่ควรปฏิบัติคะระหว่างวิ่งเล่นบนโต๊ะนักเรียนกับนั่งเรียนหนังสือนะคะตรงเก้าอี้ตรงนี้กำลังนั่งทำงานนะคะเด็กๆคิดว่าภาพไหนที่ไม่ควรปฏิบัติภาพที่1กับภาพที่2ภาพไหนไม่ควรปฏิบัติสามารถกากบาทได้เลยค่ะ ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดู หน้าต่อมาสำหรับหน้านี้นะคะให้เด็กเปิดมาหน้านี้ได้เลย หน้านี้คำสั่งนะคะเขาบอกว่าให้นักเรียนนะคะกากบาททับภาพคำตอบที่ถูกต้องนะคะเครื่องหมายกากบาทเหมือนเดิมเลย มาดูในกรอบสี่เหลี่ยมที่1สำหรับกรอบสี่เหลี่ยมที่1ก็คือข้อที่1ตรงนี้ เด็กๆตั้งใจฟังครูเฟื่องให้ดีนะคะแล้วเดี๋ยวครูเฟื่องจะอ่านให้ฟังนะคะ สำหรับข้อที่1เขาบอกว่าภาพใดคือยานพาหนะที่เร็วที่สุดนะคะ ยานพาหนะในที่นี้ก็คือ เป็นยานพาหนะนะคะที่เราสามารถนะคะนั่งแล้วเขานำพาเรานะคะไปยังปลายทางที่เราต้องการที่จะไปได้นะคะ ทีนี้มาดูภาพที่1นะคะเป็นรูปภาพรถไฟนะคะภาพที่2เป็นรูปภาพเครื่องบิน ภาพที่3เป็นรูปภาพเรือนะคะ ค่ะเด็กๆคิดว่า ระหว่างรถไฟเครื่องบินแล้วก็เรือเด็กๆคิดว่าอันไหนที่เขาสามารถวิ่งได้เร็วที่สุดคะ อันไหนที่เขาสามารถวิ่งได้เร็วที่สุดเอ่ยเด็กๆคิดว่ายานพาหนะนะคะ อันไหนที่เขาสามารถวิ่งได้เร็วที่สุดเด็กๆสามารถ กากบาททับได้เลยระหว่างรถไฟเครื่องบินแล้วก็เรือนะคะ รถไฟนะคะเขาก็จะวิ่งตามรางนะคะฉึกฉัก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 ปูนปูน เด็กๆคิดว่าเขาวิ่งเร็วไหมคะ แล้วเครื่องบินนะคะเขาก็จะวิ่งอยู่บนท้องฟ้านะคะ เวลาที่เขาแล่นนะคะอยู่ตรงพื้นเขาก็จะวิ่งไปเร็วมากเลยนะคะเด็กๆเคยเห็นไหมคะ ทีนี้มาดูภาพสุดท้ายก็คือเรือนะคะเขาแล่นอยู่ในน้ำนะคะเขาก็จะแล่นตาม คลื่นของน้ำนะคะถ้าเกิดว่าคลื่นมาแรงเขาก็ไม่สามารถแล่นเรือได้เร็วนะคะ เด็กๆคิดว่ารถไฟเครื่องบินแล้วก็เรืออันไหนที่เขาวิ่งได้เร็วที่สุดสามารถกากบาททับได้เลยค่ะ ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูข้อที่2สำหรับข้อที่2นะคะ เขาบอกว่าดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของวันแม่นะคะ ดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของวันแม่ เราก็เคยผ่านวันแม่มาเรียบร้อยแล้วเด็กๆเคยไหว้คุณพ่อคุณแม่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นวันพ่อหรือวันแม่นะคะเขาก็จะมีดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ในวันพ่อแล้วก็วันแม่ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าเป็นวันแม่เราก็ไม่จำเป็นต้องไหว้แต่คุณแม่ก็ได้นะคะสามารถไหว้ได้ทั้งคุณพ่อคุณตาคุณยายก็ได้นะคะ แต่ว่าดอกไม้ที่เป็นสัญลักษณ์ของวันแม่นะคะก็คือดอกมะลินะคะ ทีนี้มาดูนะคะเด็กๆเคยเห็นดอกมะลิไหมคะ ดอกมะลิเขาจะเป็นดอกสีขาว มาดูดอกที่หนึ่ง ดอกนี้นะคะคือดอกกุหลาบ ดอกที่สองดอกนี้คือดอกมะลิ ดอกที่สามดอกนี้คือดอกบัว เด็กๆสังเกตดูสิคะว่าดอกไหนที่เขาคือดอกมะลิคะ ดอกที่หนึ่งดอกกุหลาบดอกที่สองดอกมะลิ ดอกที่สามดอกบัว ดอกมะลิอยู่ตรงไหนกากบาททับภาพดอกมะลิได้เลยค่ะ ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะไปข้อที่3สำหรับข้อที่3นะคะ เขาบอกว่าภาพใดคือผู้ที่มีหน้าที่สอนหนังสือ มาดูคนที่1นะคะคนนี้ก็คือคุณครู คนที่2คนนี้ก็คือคุณหมอ คนที่3คนนี้ก็คือภารโรงภารโรงก็คือรปภ.นะคะที่มีหน้าที่นะคะคอยดูแลนะคะ รักษาบริเวณโรงเรียนนะคะว่าถ้าเกิดว่ามีโจรมีผู้ร้ายนะคะเข้ามาในโรงเรียนนะคะภารโรงนะคะเขาก็จะเดินตามเช็คสำรวจนะคะห้องต่างๆตามห้องเรียนของเรานะคะว่ามีอะไรนะคะที่หายไปหรือเปล่านะคะ ภารโรงนะคะเขาจะคอยดูแลนะคะทุกคนในโรงเรียนของเรานั่นเองนะคะเป็นรปภ.หรือว่าเป็นยามนะคะเฝ้าอยู่ตรงหน้าโรงเรียนของเรานะคะ คนไหนที่เขามีหน้าที่สอนหนังสือคนที่1คุณครู คนที่2คุณหมอ คนที่3ภารโรงเด็กๆคิดว่าคนไหนกากบาททับภาพคนนั้นได้เลยค่ะ คนไหนที่มีหน้าที่สอนหนังสือเด็กๆคะ คนไหนที่สอนหนังสือ กากบาททับคนนั้นได้เลยคนที่1คุณครูคนที่2คุณหมอคนที่3ภารโรงนะคะ ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วมาข้อที่4กันเลยค่ะ สำหรับข้อที่4นะคะเขาบอกว่าภาพใดคือสัตว์ที่ตัวใหญ่ที่สุดเลยนะคะ มาดูสัตว์ตัวที่1สัตว์ชนิดนี้ก็คือช้างค่ะ สัตว์ตัวที่2สัตว์ชนิดนี้นะคะก็คือควายนะคะ สัตว์ตัวที่3สัตว์ชนิดนี้นะคะก็คือม้านั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูนะคะระหว่างช้างควายแล้วก็ม้าเด็กๆคิดว่าสัตว์ชนิดไหนที่เขามีขนาดใหญ่ที่สุดคะตัวใหญ่มากๆเลยเด็กๆคิดว่าสัตว์ตัวไหนคะ ตัวไหนที่เขามีรูปร่างลักษณะที่ใหญ่มากๆเลย เด็กๆคิดว่าสัตว์ตัวไหนที่เขามีรูปร่างลักษณะที่ใหญ่เด็กๆสามารถกากบาททับได้เลยนะคะ ถ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วมาดูข้อที่5นะคะสำหรับข้อที่5นะคะเขาบอกว่าภาพใดคือสถานที่ทำงานของตำรวจนะคะ ตำรวจนะคะเด็กๆคิดว่าเขาจะต้องอยู่ที่ไหนคะเวลาที่เรามีปัญหา มาดู ภาพที่1เลยตรงนี้นะคะก็คือโรงพักนะคะหรือว่าสถานีตำรวจนั่นเอง ภาพที่2คือโรงเรียน ภาพที่3ก็คือโรงงานนะคะสำหรับ3ภาพนี้เด็กๆคิดว่าตำรวจเขาจะต้องทำหน้าที่อยู่ที่ไหนคะ ระหว่างภาพที่1โรงพัก ภาพที่2โรงเรียนภาพที่2ภาพที่3โรงงานนะคะ เด็กๆคิดว่าคุณตำรวจเขาจะต้อง อยู่ที่ไหนคะ สามารถกากบาททับได้เลย ค่ะเด็กๆเสร็จหรือยังคะ ถ้าเกิดว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรายวิชาพื้นฐานสังคมศาสตร์นะคะเราจะมีข้อสอบแค่10ข้อนะคะ ค่ะและสำหรับวันนี้ก่อนที่เราจะจากกันนะคะครูเฟื่องขอเก็บภาพในห้องเรียนของเรา1ภาพ
นี่ค่ะ
ให้เด็กๆยิ้มสวยๆให้ครูเฟื่องนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วยิ้มสวยๆนะ1 2 3เด็กๆยิ้มค่ะ
ไปลูก
โอเค ค่ะทีนี้สำหรับวันนี้ครูเฟื่องจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ